นักเรียนคะ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ข้อ 3 เราหาอนุพันธ์ฟังก์ชันแฝง x กำลัง3บวก y กำลัง3ลบ 2xy บวก 9 เท่ากับ 0ซึ่งได้ฟอร์มนี้นะคะทีนี้ถ้าเขาถามว่า อนุพันธ์ของเรา ที่จุด 1 0 นั่นก็คือค่า x เป็น 1 ค่า y เป็น 0 จะมีค่าเท่าไหร่นะคะเราก็เอาสมการนี้มาเลยนะคะ 2y ลบ 3x กำลัง2ส่วนด้วย 3y กำลัง2ลบ 2x แทน x ด้วยอะไรคะแทน x ด้วย1นะแทน x ด้วย 1 แล้วก็แทน y ด้วยอะไรแทน y ด้วย0นะใส่0เข้าไปนะนักเรียนจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะข้างบน ก็เป็นลบ3ส่วนด้วยอะไรคะลบ2นะคำตอบคือ3ส่วน2เพราะฉะนั้นการ ที่เขาจะให้เราหาอนุพันธ์เขาจะต้องกำหนดเป็นจุด นะเป็นจุดคือเป็นค่า x ค่า y มาให้เรา มันก็เป็นที่สังเกตอยู่เหมือนกันนะคะว่าฟังก์ชันนี้มันเกี่ยวข้องกับฟังก์ชันอะไรถ้าเป็นฟังก์ชันแฝง มันจะติดสมการทั้ง x ทั้ง y นะคะ ทีนี้เราไปดูการแก้ปัญหาโจทย์นะคะ เขาถามหาว่าความชันของเส้นสัมผัสนะคะ ที่สัมผัสวงรี นี่คือสมการวงรีนะคะ ที่จุดไหนคะ x เป็น 0 y เป็นลบ3ความชันของเส้นสัมผัส ที่จุดสัมผัสวงรี คือจุด0ลบ3เท่ากับจำนวนใดนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ การหา อนุพันธ์นะ อนุพันธ์ ความชัน นะความชันหรือ m m ของเส้นสัมผัส มันก็สมมูลกับข้อความที่บอกว่าเป็น ความชัน m เดียวกันนะคะของ เส้น โค้งตอนนี้ก็คือเส้น รอบวงรีนั่นเองนะคะหรือโค้งวงรีมันก็ ใช้อย่างนี้ก็ได้นะคะทีนี้เราก็จะ ดูว่าจากสมการวงรีเนี่ย x กำลัง2ส่วน26บวก y กำลัง2ส่วน9เท่ากับ1นะเราเท <coughs> เรา take diff เข้าไปเลยนะคะ ก็จะได้เป็น diff x กำลังสองส่วน 26 by dx ตัวนี้ก็จะเป็น diff y กำลังสองส่วน 9 by dx นะฮะอันนี้ก็ diff 1 by dx นะ take diff ได้เลยนะคะ ตัวนี้มันคือค่าคงตัวนะ diff x กำลังสองก็จะได้ 2x ส่วนเท่าไหร่คะ 26 นั่นเองนะฮะ แต่ตัวนี้ diff y กำลังสองมันได้อะไร 2y นะส่วนอะไรคะ ส่วนอะไร ส่วน 9แต่ต้องติดอะไรฮะ ต้องติด dy by dx เพราะอะไร เพราะว่านี่ไง y เป็นฟังก์ชันใหญ่นะ y คือ fx นะ diff 1ได้0ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะแก้สมการหา dy by dx นักเรียนดูว่าฝั่งซ้าย 2y ส่วน 9 คูณด้วย dy by dx ซึ่งเท่ากับฝั่งนี้บวกมาฝั่งนี้ติดลบ 2x ส่วน 26 หรือก็คือลบ x ส่วน 13 นั่นเองนะคะดังนั้น คำว่า dy by dx dy by dx ก็คือลบ x ส่วน 13แล้วหารด้วยอะไรคะ หารด้วยกลุ่มนี้ ก็คือ 2y ส่วน 9เรากลับเศษเป็นส่วนก็เป็นลบ x ส่วน 13 คูณด้วย 9 ส่วน 2y นะคะเมื่อคูณแล้วตามระบบคณิตศาสตร์มันก็คือลบ 9 x ส่วน 13 คูณ 2 ได้เท่าไหร่คะ 26y ตัวนี้คืออะไรเอ่ย ตัวนี้มันก็คือความ เขาเรียกว่าสมการความชัน ของเส้นสัมผัสนั่นเองนะคะเส้นสัมผัส วงรีนั่นเองนะคะนั่นก็คือ m หรือเท่ากับ f prime x y ซึ่งเท่ากับลบ 9x ส่วน 26y ทีนี้เราต้องการ m ที่จุดสัมผัสเท่าไหร่นะ โจทย์บอกคือ0ลบ3นั่นก็คืออนุพันธ์ของ0ลบ3แปลว่าแทน x ด้วย0แทน y ด้วยลบ3ก็เป็นลบ9คูณ0ส่วนด้วย26คูณ y นะคะx นี่ก็เป็น0 y นี่ก็เป็นอะไรลบ3ลบหารตัวนี้มันไม่ต้องดูแล้วนะมันคูณ0มันก็ได้อะไรคะ0นั่นเอง ความหมายของเลข0คืออะไร ก็คือความชันของเส้นสัมผัส ที่สัมผัสวงรี x กำลังสองส่วน26บวก y กำลังสองส่วน9เท่ากับ1ที่จุด0ลบ3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ0นั่นเองนะคะ นะคะเราย้อนกลับไปดูนะคะความชันของเส้นสัมผัสมันก็คือความชันของเส้น รอบวงรีนั่นเองนะคะความชันของเส้นโค้งนั่นเองนะคะจากสมการวงรีนี้เรา diff มาเลยเรา take diff มานะคะแจกแจงมานี่ตัวนี้ diff y กำลังสองนี่อย่าลืมว่าได้ 2y แล้วก็ dy by dx เลข9มันมาตามสมการนะคะ ตัวนี้ก็เขียนเอาไว้ฝั่งซ้ายตัวนี้ย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบนะ2หารตัวนี้ก็เหลือลบ x ส่วน13นะคะ dy by dx ก็เอาตัวนี้เป็นตัวตั้งนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ก็ลงมาเป็นตัวหารนะกับเศษเป็นส่วนเป็นตัวนี้ จาก 2y ส่วน 9 ก็เปลี่ยนเป็นคูณด้วย 9 ส่วน 2y นะคะตัวนี้ก็ติดลบ 9x บนคูณบนล่างคูณล่างนะคะ ทีนี้ สมการความชันคือตัวนี้นะคะคือกลุ่มนี้นะคะขอโทษนะคะเพราะฉะนั้นความชันของเส้นสัมผัสนะวงรีที่จุด0 -3 นี่แล้วก็